ออก ออกพี่ไทยรถกู
พร้อมพร้อมยัง ไป
นี่ก็มายินเบิ่ง
มาผมนำเนี่ยเขา มาไล่แล้วครับ มาใครจะไล่ใครวะ มาเลยอีหนู
อะไรเนี่ย ส้นแมงอีกาหล่นเลยนะ เสียงไหม
มาเตอรุดเสยเดี๋ยวนะ
อิหยัง
อืม รวยขี้แล้วครับ
หางมัน หางมันเดี๋ยว
จะได้บ่นี่
เอาลงอ่ะเนาะ
เหงาวิด แปดเก็บเก็บ
ทันวะโอเค ยังดีอยู่ อีหยังวะมันขึ้นออกมันเตอรุดง่ายเท่ มึงตามอีหยังนั่ง มันมาเตอรุดยังไงเด้อ
ตามมันสิตามมัน
อันนี้เกินกำลังพวกบุดเลย
มันทำไมถึงหล่นได้
กูผ่าก่อนเด้อ